เออ <laughs> กินมาม่าเด้อป้าลุง เพื่อให้เป่ามันเย็น กินมาม่านำมานาน้อยเด้อ อยากอยาก มาม่ามาม่าถามกิน เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้ เอา กินแล้วก็ต้องกินน้ำล่อง อืมตั้งไว้แล้ว เบิ่งสิ อืมแซ่บ
เฮ้ยมึงมีเงินในบัญชีมาแปดร้อย
กิน
กูเอาเงินกี่ให้
ขีบดี
ฮะ
ๆนี่เออเอาขีบดีๆ แต่เก่าคือขีบเป็น <laughs> ขีบเป็น <laughs> มื้อเช้าก็กินข้าว
พันหมดบ่ พันมาเออพันกับพันมา
นี่ขีบแบบนี้นี่นี่นี่ นี่ เอา
แปดร้อยพอดีว่ะแปดร้อยนะ
อืม
แปดร้อยคนนะเชื่อเงินกี่ให้
กินลูกกิน
ได้เลยแปดร้อย
หมักแห้งมีนะหมักแห้ง
หกสิบเจ็ดได้เลย
ถามกินเลยใดมีมามาม่าบ่บ่มีดอกมาม่า กินมาม่า กินลูกกิน มานาคนสวยค่ะมานาคนสวยของยายกินลูกกินขีบกิน
เจ็ดสาม หกเจ็ดสาม
อืม
หกเจ็ด หกเจ็ดห้าหกเจ็ดสามห้องแรกกูว่าเลยหา
กินกับน้ำ กินแล้วก็ลงน้ำลง สองห่อเลยเลยนี่มาน่ากินมีเนี่ยต้องสองห่อ ถ้าห่อเดียวบ่อิ่ม มื้อนี้งดนมพุ่นใดมื้อนี้บ่ได้ให้กินนมได้มื้อนี้นะ
หกเจ็ดห้า แล้วก็หกเจ็ดห้านี่
ให้เพิ่นกินข้าว กินได้นี่แหละ
หกเจ็ดห้าคูณแปด
นมงด
เท่ากับ ห้าสี่
บ่ให้กินนม
ห้าแสนกับสี่พัน
ขีบจะบีเดี๋ยวก็เอาในนั้นเลยบ่ อืมกิน คอยกินลูกกินไว้ กินไว้หลายติดคอ <laughs> เอามาถูกตั้งสี่เราได้บริเนบได้บริเนบเส้น ง่าย เออ อืม เย็นแล้วบ่ได้ฮ้อนดอกฮะ อุ่นแล้ว หลายหลาย
เด็ก ลุง เอาเงาว่ามันทำละเอียดในเข่านะรถว่างคนไปบอกมันมาค้างอยู่เนาะลูก
อืม อืมอ้ำ
อ๋อชี ยังไม่ได้คลิปแล้วกูจะเห็ดอยู่ไม่ได้เห็ดเอาเขาตามมา
กิน
กินข้าวปุ้นอะไรแล้วกูสิตั้งกินไหน
นี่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 ไอ้ปิ้งเป็ดให้กินนี่เดี๋ยวนั่นใจ
โอ้ยยามใด
เอาปิ้งเอา
เอาเป็นไปตามหูเนาะ
กินลูกกิน
ปิ้งเป็ดตามมาหุ้ง
แล้วมันมีไฟ โอเค
คำแพงอีแม่ไอ้คำแพงอีแม่นี่ไหม
คั่วไปไหนก็ไปปิ้ง
แก้วตาดวงใจยายหมอนเด้อมาหน้าน้อยตาเมฆน้อย ลุงหน้าพา
ก่อนนะไป
แพงหลานได้ไหมหมอนนะ
มาเขาต้มไข่
แพงมดแพงลูกแพงหลานว่าซั่นซะ
ต้องใช้ต้มไข่ใส่หน่อย แห้งเลยเด้อ
มาหน้าอันกินนั่นแต่เก่าเห็นยกถ้วยได้
ให้ทูล่ามันเด้อเอาอ้อยเอาน้ำเสร็จออกเลยเด้อ
ยกถ้วยสดเลยได้
เดี๋ยวเอ้ยเอาไปไข่อ๋อก็เป็นเกือบเลยเนาะ
มันเป็นคือข้อบักไส้ลูกยายตา
อ่าก็มนเป็นแห้งแห้งอยู่นี่มันเสร็จอยู่เด้อน้ำมันบริโภคน้ำค่ำแบบเราเราก็จะเมื่อไทยเราเมื่อเราเป็นเงิน อยู่ไม่ได้ ไม่ค่ะเป็นเป็นกากา เนาะไอ้เพชรเราปวดเป็นใส่
เป็นคือกันจะเป็นมุกเป็นไร ให้มันเป็นคือกัน
อ่า แม่มึงเป็นแบบเป็นการไก่เนาะ เฮ้ย
อ้ำ
โอ้ยกูเงื่อนไปแล้วกู ไปเอาอะไร
แซ่บ น้ำอาบมานะน้ำอาบมานะต้มน้ำให้มานะอาบ เร็วไปซื้อเป็ดมาอีกเลย สิกินเป็ดอีกหรือบ่บาดนี้
ไปฟัน
เออเอออาบน้ำก่อนเอาไป
แกงให้ได้
สองมือยมยมอยู่พอป่าขึ้นมากินแนวนะ หึ บ่ได้คำใหญ่คำน้อย
อ้าวบอกคุณข่าวบอกคุณเป็นอะไรโทรศัพท์มันก็ได้
มักแห้งได้มาม่านะ มาน่านะ อ้ำอืม กินกับน้ำ <laughs> กินมาม่ากับน้ำ อ้ำเอ้ย เก่งแท้ เก่งแท้ หลานข่อย
อัดแม่อัดแม่ตู้หัน
เก่งแท้ อ้ำ จะไปซื้อเป็ดก็จะพากันกินเป็ดก็ได้ได้เดียว
โอ้ยเป็นใจมามาขายมามาจะใส่
ซะ บ๊ายบายบายได้ไหม บ๊ายบายป้าลุงไหมลูก กินลายเติบเลย
โอ้ยมึงมีบ่เศร้าบาทมึงโอนมาให้เลยเศร้าบาท
อืม เอาบ๊ายบายได้ไหม บ๊ายบายป้าลุงคุณเลี้ยงกล้องผมบ๊ายบาย
บายบาย
<laughs> บายบายบาย <laughs> เอ้ยร้านข่อยอ้าว
เศร้าบาทลอตเตอรี่พันก็ต้องมีร้อยละห้าบาทเนาะ
ยังอย่าเบิ่งตัวเองกินอยู่
จะเอาแล้วมึงโอนมาร้อยห้าบาทของมึงน่ะ
ให้เบิ่งตัวเองกินอยู่อ่ะบ๊ายบายลูก เอาบ๊ายบาย
อืม
ยังอย่าเบิ่งตัวเองกินบ๊ายบายยกมือสองมือบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย